ตัดหน่อไม้ฝรั่งผมแต่แล้วครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดนะครับผมโอ้ยนอนมื้อนี้นอนแบบอย่างแซ่บเลยหลังจากที่บ่ได้หยุดมาหลายมื้อคนในเพจนะครับมื้อนั้นผมได้เฮ็ดคลิปภาษาญี่ปุ่นไปแล้วนะครับเกี่ยวกับฮิโจนะครับที่มันแปลว่าฉุกเฉินผมเฮ็ดคลิปนั่นไปแล้วแล้วบัดที่นี่ถามว่าอ้ายแล้วคำนี้เด้ชิตาคุกับคำว่าจุนบิคำนี้มันสิความหมายสิใกล้ๆเคียงกันบักอย่างคักนะครับมันแค่มีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับในที่นี้ก็คือเราต้องมารู้จักความหมายของมันก่อนนะครับคำว่าชิตาคุนี่ก็คือการจัดเตรียมแล้วก็จุนบิจุนบิคืออิหยัง จุนบิก็คือการเตรียมตัว เห็นบ่คำมันสิใกล้เคียงกันครับ แต่ว่ามันต่างกันจั่งใดต่างกันในที่นี้ก็คือเรียวโคโนชิตาคุเรียวโคเรียวโคโนชิตาคุก็คือการจัดเตรียมที่จะไปเที่ยวนะครับผม แล้วคำว่าจุนบิ จุนบิเราสิใช้จั่งใดจุนบิก็คือการเตรียมตัวแม่นบ่ครับ อย่างเช่น คืออย่างเราเฮ็ดงานนะครับผมเฮ็ดงานเราก็คือเฮาสุโนจุนบิชิมัสเฮาสุโนจุนบิชิมัสก็คือการเตรียมตัวการเตรียมเฮามันสิต่างกันอยู่ประมาณนี้ ภาษาญี่ปุ่นมันอาจสิใช้โดยบ่ตายตัวห่าลางเทื่อมันอาจสิบ่ได้ใช้คือจั่งที่ผมเว้าก็ได้ห่าลางคนอาจสิเอาไปใช้ในกรณีอื่นก็ได้ มันเปลี่ยนแปลงได้ตามทุกสถานการณ์นะครับผมก็คือจั่งคำว่าฮาชิกับฮาชินะครับฮาชิฮาชิบางคันเราเว้าในวงข้าวคันเว้าคำว่าฮาชิมันก็สิกลายเป็นตะเกียบ แต่คันเว้าอยู่เวลาเราย่างไปหรือเราขับรถอยู่คำว่าฮาชิมันอาจสิแปลว่าสะพานอิหยังพวกนี้ก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณหลายนะครับสำหรับการติดตามและรับชมทุกๆ อี พี เลยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้อง <laughs> เอาอีหลีเด้อพี่น้อง มื้อหยุดเบิ่งอากาศครึ้มมาแล้วครับ มันสิไปไสได้ <laughs> นี่แหละครับประเทศญี่ปุ่นยามสิไปเที่ยวฝนตกโลด <laughs> บ๊ายบาย
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมีใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่ฉันก็พร้อมจะไป หาเธอ